สวัสดีครับโอไฮโอ EP 3 สำหรับการทำไอเทมสวมใส่ของเกม 12 หางครับผม วันนี้จะมาทำ 2 หัวข้อครับ คือการเจาะรูและการยัดหิน status เริ่มแรกให้เรามาที่หอสมุดเมืองแสงครับ เพื่อซื้อตำราเจาะรูและยัดหิน status ครับผม ตำราเจาะรูเนี่ยจะชื่อว่า S Slot นะครับ มี 3 ขั้นด้วยกันที่เป็นรูปสว่าน ขั้น 1 เจาะรูให้กับไอเทมสวมใส่ที่ต่ำกว่าเลเวล30 ขั้นที่ 2 เจาะรูให้กับไอเทมสวมใส่ที่ต่ำกว่าเลเวล60 และขั้น 3 เจาะรูให้กับเลเวลสวมใส่ต่ำกว่าเลเวล90 อีกอย่างคือตำรายัดหิน status แต่ละชนิดหิน status มีถึง 9 แบบด้วยกันนะครับ ก็จะมีหิน random จะสุ่ม status ให้กับไอเทมสวมใส่ที่เราจะยัดรูเข้าไป และอีก 8 แบบคือหินที่เจาะจง status หิน Attack หิน Def หิน Agi หิน Vit หิน Magic นี่คือหิน Int นะครับผม หิน Char หิน Tall และหิน Luck ในส่วนนี้ก็คือการหาตำราที่เพื่อนๆจะยัดหินชนิดไหนลงไปนะครับผม และทุกหิน status ยังมีอีก 3 ขั้นด้วยกัน ขั้นที่1นะครับมันจะสุ่มเพิ่ม status 1-3 ให้กับไอเทมของเรา ขั้นที่ 2 จะสุ่มเพิ่ม 2-5 และขั้นที่ 3 จะสุ่มเพิ่ม 3-7 ครับผม การเลือกหินขั้นที่ 3 เนี่ยจะมีโอกาสบวก status ให้ไอเทมของเราสูงมากที่สุดที่7 point เลยนะ แต่ก็แลกมาด้วยกับราคาที่แพงและของวัตถุดิบในการยัดหาเนี่ยก็จะยากขึ้น และตำราหินที่ถูกที่สุดคือตำราหิน random นะครับ นอกจากตำราจะถูกแล้ว ราคาหินยัดของมันเนี่ยยังเป็นราคา G ด้วยนะ คือเงินในเกมนั่นเองนะครับผม เมื่อกดเรียนตำราแล้วทั้งตำราเจาะและตำรายัดหิน เรียนครั้งเดียวใช้ได้ตลอดยกเว้นเราจะไปกดลบตำรานี้ออกไปจากตัวเราครับ จากนั้นให้เรากลับมาที่ NPC ลาซานครับในหัวข้อ Special ตรงเนี้ยจะมีรูปสว่านเจาะรูอยู่เนาะเรียงไปเลยสว่านสีแดง สีเงินสีทอง ส่วนวัตถุดิบเนี่ยอันแรกเนี่ยก็จะเป็นใช้ตัว Add Slot นะหาซื้อได้จากนกฮูกตัวเมียหลินหลินทุกสาขา สว่านสีแดงใช้กับการ add slot ขั้น1เลเวลต่ำกว่า 30 สีเงินใช้กับการ add slot ขั้น2เลเวลต่ำกว่า 60 และสีทองใช้กับการ add slot ขั้น3เลเวลต่ำกว่า 90 มาดูที่เจาะรูขั้นแรกเนาะวัตถุดิบต้องหาอะไรบ้างนะ Broken Blade อันนี้หาได้จากโจรทะเลทรายครับ อันนี้รู้สึกว่าจะ drop ยากกว่า Bandit Gem ด้วยนะ ก็มันจะ drop จากด่าน4/2 7/2 และ Mao Dungeon ครับ ต่อที่เจาะรูขั้น 2 นะ วัตถุดิบก็จะมี Royal Honey drop จากด่าน7/3 นะครับ และอีกอย่างคือ Ancient Rock อันนี้ drop จาก Mao Dungeon นะ มาดูที่เจาะรูขั้นที่ 3 กันนะ ไอเทมที่ต้องหาก็จะมีเสื้อคลุมเพนกวิน drop จาก Frozen Tower หรือดันชาบูชาบูครับ ต่อมาผ้าโพกหัว Red Claw drop ได้จากดัน Red Claw Pirate Dungeon กลุ่มโจรสลัดเชฟแดงบ้าคลั่งหรือเรียกสั้นๆว่าดันน้ำ ชิ้นสุดท้าย Runestone drop ได้จากด่าน1จะบริ drop ได้จาก 10/1 ครับผม วันนี้ผมก็จะเจาะรูหมวกน้ำแข็งนะครับผม การเจาะรูเนี่ยจะเป็นการสุ่มนะครับว่าเราจะได้กี่รูไม่ใช่ว่ามันจะเจาะเพิ่มทีละรูนะสำหรับเกมนี้ วันนี้ผมจะใช้เจาะรูขั้น2เนาะเพราะหมวกน้ำแข็งมันเลเวล51 นะและวัตถุดิบนะครับผมก็หามาไว้แล้วสำรองไว้แล้วนะครับเผื่อไว้ 2 ครั้งนะครับผม 2 ชุด เอาละมาลุ้นกันดีกว่าว่าจะได้กี่รูยัดจิว120 จิวครับเพื่อเพิ่มความสำเร็จให้ 99% กด Compile และสิ่งที่ได้ นานิโอเดชิงการะ โอ้ยจะตะเบงทำไม ก็1รูก็ไม่เป็นไรเนาะยังมีชุดหนึ่งมาสุ่มกันอีกรอบดีกว่าคอมพลาว เจาะรู2ครั้งก็ได้3รูถือว่าดวงดีมากครับสำหรับคนที่กดเข้ามาดูข้าม EP เป็น EP นี้เลยนะครับใครที่อยากรู้ว่าไอเทมธรรมดาดาวเหลืองดาวแดงต่างกันอย่างไรนะครับเจาะได้กี่รูให้แนะนำไปดูที่ EP 1 ก่อนนะครับผมจะได้เข้าใจทีนี้ผมได้หมวกน้ำแข็ง3รูแล้วถ้าไอเทมมีรูแล้วก็สามารถทำให้เราสามารถยัดหิน status เข้าไปได้ครับซึ่งการยัดหิน status เนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการทำไอเทมนะครับผมต่อไปเนี่ยถ้าเราไม่พอใจใน status ที่สุ่มเข้าไปในชุดหรือไอเทมนะครับเราสามารถแก้ไขได้แต่ว่าคลิปนี้จะยังไม่สอนนะก็มาดูตำรานะครับยัดหินก็จะเป็นรูปหินแบบนี้ครับอิงอะไรเงี้ยครับแต่วันนี้ผมจะมาทำการยัดหินทอเนาะอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะสัตว์หางตัวไหนใช้เน้น status ตัวไหนก็ยัดอันนั้นไปและวัตถุดิบในการยัดหินก็จะมีหิน status ครับหาซื้อได้จากนกฮูกตัวเมียลินลินทุกสาขามีหินทุกชนิดครับขั้น1ถึง3ให้เราเลือกว่าเราจะใช้ขั้นไหนตามงบตามความต้องการนะครับแต่ส่วนใหญ่เขาจะยัดขั้น3นะครับผมเน้นเยอะๆไปเลยจบไปเลยทีเดียวเนาะในวันนี้ผมจะยัดหินทอขั้น2นะครับผมเพราะตอนนี้ผมมีงบแค่นี้เป็นในช่วง closed beta เนาะและผมก็เตรียมของมาเรียบร้อยแล้ววัตถุดิบก็จะมีคริสตัลหลากสีครับสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินนะครับหาได้จากด่าน 1/5 หรือ guild boss คริสตัล bug นะครับส่วนขั้นที่3สำหรับคนที่อยากจะยัดทอนะครับผมจะบอกแหล่งไอเทมคร่าวๆนะครับก็จะมีแร่อเนมา drop จากดันน้ำนะครับผมมีแร่เซราไนท์ drop จาก 9/6 ครับผมก็จะมายัดหินกันเลยดีกว่าเนาะใส่ของที่เราจะยัดหินเข้าไปต้องมีรูด้วยนะยัดจิว120 จิวคอมพาวผมมีโอกาสได้ทอที่ 2-5 นะสำหรับรูแรกที่ผมยัดไปได้ทอเพิ่มมา 3 นะก็ถือว่ากลางๆและสังเกตที่รูไอเทมครับปกติจะเป็นสีดำๆนะถ้าเรายัดรูแล้วมันจะเป็นสีเขียวๆครับแสดงว่าตอนนี้ใช้ไป1รูแล้วนะครับผมมาต่อที่ยัดรูที่2ครับหินยัดเนี่ยเราจะยัดหินขั้นไหนรูไหนก็ได้นะครับผมสลับกันไปมาก็ได้และสิ่งที่ผมได้เป็น7นะ3ลบ7เอ้ย7ลบ3ก็จะได้4แนะนำว่านะเราต้องจำแต่ละรูด้วยนะว่ามันบวกเท่าไหร่เราจะได้นับแต้มถูกนะครับ อันนี้ได้เป็น 12 จาก 7 ก็ 8 9 10 11 12อุ้ยรอบ 3 นี้ได้ 5 ทอเลยนะเนี่ย รวมทั้งหมดก็เป็น 12 แต้มแบ่งเป็น 3 4 5 นะครับผม ตามลำดับรูเฮ้ยได้เลขเรียงกันเลยอะส่วนการเรปเจาะรู ยัดหินเราควรทำตามลำดับไหนก่อน ปกติผมจะเรปก่อน ถ้าสำหรับคนจะเรปนะครับผมสำหรับของดาวแดงก็เริ่มจากเรปก่อนครับ และไปยัดหินได้เลย เพราะว่าดาวแดงเนี่ยมัน4รูอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเจาะรู แต่สำหรับใครที่ไม่เรปก็ได้นะครับผมจะตามด้วยเจาะรูหรือยัดหินเลยก็ได้ตามลำดับ และสำหรับดาวแดงสำหรับคนที่ไม่อยากเรปนะครับสมมุติไปทำของดาวแดงนะครับเลเวลสูงเลเวล48 60 อะไรอย่างนั้นก็ไม่จำเป็นต้องแรปก็ได้ status สูงอยู่แล้วก็ไปยัดหินได้เลยเพราะว่า4รูอยู่แล้วด้วยคลิปหน้าจะเกี่ยวกับอะไรแล้วเจอกันครับบ๊ายบายโอไฮโย